สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงข่าวผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับที่มีโอกาสไปเล่นในลีกนอกนะครับช่วงต้นที่ผ่านมานะครับเราก็จะได้ทราบข่าวว่าอัจฉราพรนะครับจะย้ายไปเล่นให้กับลีกนอกนะครับโดยวันนี้นะครับทาง Supreme VC ก็ได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าอัจฉราพรคงยศนะครับจะไปเล่นให้กับลีกตุรกีนะครับโดยเล่นให้กับทีม Sariyer เบลิเยดิซีนะครับเมืองอิสตันบูลในทีมดิวิชั่น1นะครับชื่อตรงนี้ก็ออกเสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ทางเพจของ Supreme ก็ขออวยพรให้น้องอัจฉราพรประสบความสำเร็จในทีมนี้นะครับแล้วก็ทางทีมเองก็คอยพร้อมที่จะเชียร์เสมอนะครับก็เป็นอย่างที่แน่นอนแล้วนะครับว่าอัจฉราพรนะครับเล่นให้กับลีกตุรกีนะครับเราก็รอดูนะครับรอลุ้นดูว่าทางตุรกีกับอัจฉราพรนะครับตัวน้องเองจะสามารถที่จะพาต้นสังกัดใหม่ที่ได้ไปร่วมในครั้งนี้ ขึ้นไปในลำดับสูงๆเข้าสู่รอบสุดท้ายได้หรือเปล่านะครับโดยซึ่งทีมนี้ก็อยู่ในดิวิชั่น1ของลีกตุรกีเช่นกันนะครับเราก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับส่วนทางต้นสังกัดใหม่นะครับก็ได้มาโพสต์ต้อนรับนะครับอัจฉราพรคงยศนะครับโดยกล่าวไว้ว่าหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งของเอเชียนะครับเป็น MVP ของประเทศไทยอัจฉราพรคงยศนะครับเราได้บรรลุข้อตกลงกับผู้เล่นที่มีความสูง 180 นะครับและก็ได้มาร่วมในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ของเราซึ่งทางทีมใหม่ของน้องนะครับก็หวังว่าอัจฉราพรนี้จะมาเพิ่มมูลค่าให้กับ ทีมวอลเลย์บอลของเขาด้วยนะครับยังไงเราก็เป็นกำลังใจให้กับอัจฉราพรคงยศนะครับถือว่าเป็นผู้เล่นคนแรกที่ทราบว่าไปเล่นที่ลีกตุรกีนะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับว่า ผู้เล่นของไทยคนต่อไปที่จะมีโอกาสดีๆแบบนี้จะเป็นใครนะครับอย่างที่ทางผู้เกี่ยวข้องกับนักกีฬาโดยตรงก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับมีโอกาสของนักตบสาวไทยที่ไปเล่นให้กับลีกนอกนะครับก็ยังมีการเจรจาอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ทางต้นสังกัดนอกที่ติดต่อนักกีฬาเข้ามานะครับก็ต้องรอเงื่อนไขต่างๆนะครับที่จะเป็นองค์ประกอบว่าผู้เล่นสาวไทยเราจะมีโอกาสได้ไปหรือเปล่านะครับก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ สำหรับทีมนี้นะครับที่อัจฉราพรคงยศ มีโอกาสได้ไปเล่นนี้นะครับทางแอดเองก็ไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวในโอกาสหน้านะครับแอดจะหาข้อมูลแล้วก็ การเล่นของทีมนะครับรูปแบบของทีมว่าเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดน้องไปเล่นกับทีมนี้น้องจะมีโอกาสได้ลงสนามแล้วก็สามารถที่จะโชว์ฟอร์มในการเล่นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับในวันถัดไปแอดจะหาข้อมูลมาฝากแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ